ท่านเทวดามาโปรดแล้ว เทวดามาเมตตาแล้ว มาช่วยเหลือมนุษย์และวิญญาณแล้ว อ่า วันนี้มีคนต้องการความช่วยเหลือ อ่ะ ใครพูด พูดรู้เรื่องหรือเปล่า
น้อง อายุ
เอาพ่อมาพูดเลยดี
ชื่อ
นายศุภณัฐ
กว่า
สีเขียว อายุ ยี่สิบสองปี
สุพนัทสีเขียวครับอายุยี่สิบสองปีติดติดยาแต่ว่าเกิดจากกรรมอะไรครับ
อ่า อยากจะเลิกยาแต่เลิกไม่ได้ ต้องหวนกลับไปอีก เวรกรรมอะไรทำไว้ชาติไหน
เอ่ยชื่ออีกทีได้ไหม
เอ่ยชื่ออีกทีค่ะ
ดังๆครับน้อง
ดังๆเลยค่ะ
นายศุภณัฐ สีเขียว อายุยี่สิบสองปีครับ
นาย นายสุพนัสสีเขียว อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ
สุพนัท
ครับ
ใช่ค่ะ สีเขียวค่ะ
สีเขียว
ค่ะ
อายุ ยี่สิบสอง ปี ได้
ติดยาหรือท่านเอ๋ย
ติดยามาตั้งแต่อายุ สิบห้า ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้อายุแล้วเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสอง
เอ่ย
เจ็ด ปี กรรมอะไร อยากจะเลิก อยากจะยุติ อะไรขวางไว้
ท่านเอ๋ยเห็นเช่นนี้เลยหนอ นี่แหละหนอเป็นกรรมแหละท่านหนา กรรมแต่ก่อนย้อนแคลนมาแล้วครา ทุกทรมานหนาใช่ไหมเอ่ย กรรมของเขาคงไม่ยากคงไม่เย็น คงเป็นเห็นเช่นที่เป็นชาตินี้หนอ ชาติแต่ก่อนนี้เองนั่นแหละพอ นี่แหละหนอเป็นเช่นนี้ท่านเจ้าเอ๋ย เป็นคนค้าเป็นคนเสพเป็นคนขาย เป็นคนเลี่ยลายเลยนั่นหนอ กรรมมันจึงย้อนมาให้เห็นพอ นี่แหละหนอเกิดขึ้นเช่นนี้เอ๋ย ไปลงนรกมาแล้วเจ้า แต่ให้เจ้าขึ้นมาใช้กรรมอีกหนา มันเลิกไม่ได้หรอกท่านครา ทั้งขาหนาทั้งขายแหละท่านเอ๋ย
อดีตชาติเป็นทั้งเสพทั้งขายด้วย
ใช่แล้วท่านเอ๋ย บงการเลยด้วยนั่นแหละหนา นี่แหละกรรมคอนแคลนนั่นแหละค่ะ ท่านนั้นหนาปิดก่อนได้ไหม ท่านปิดก่อนปิดก่อนได้ไหมเล่า
ปิดก่อนค่ะ